ดูกันที่เรื่องของรองปลัดอบต.ที่ขอนแก่นหน่อยนะคะ ที่บอกว่าเดี๋ยวจะขู่ฆ่ายกสำนักงานเลย ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ขึ้นเงินเดือนย้อนหลัง ล่าสุดมาถึงวันนี้เนี่ยชาวบ้านรวมตัวกันบอกว่าได้โปรดเถอะย้ายรองปลัดท่านนี้เนี่ยไปไว้ที่อื่นได้ไหม เพราะว่ากลัวในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ ชาวบ้านมารวมตัวกันเป็นร้อยคนเลยนะคะ จาก สิบสี่ หมู่บ้านในตำบลโคกศรีอำเภอเมืองขอนแก่น รวมตัวกันที่อบต.โคกศรีค่ะ ถือป้ายขับไล่ แล้วก็เรียกร้องให้มีการย้ายรองปลัดอบต.โคกศรีซึ่งไปขู่ฆ่าเจ้าหน้าที่กองคลังของอบต.บอกว่าย้ายไปเลยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ไหม เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยโดยเฉพาะผู้ปกครองนักเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.และเจ้าหน้าที่ภายในอบต.กังวลเรื่องความปลอดภัยค่ะชาวบ้านก็เลยมายื่นหนังสือให้นายกอบต.โคกศรีว่าเร่งเลยนะ สรุปเลย ถ้าเกิดว่าไม่ดำเนินการ เดี๋ยวจะไปเรียกร้องที่จังหวัดค่ะ
ถ้าเขาเอาตรงนั้นมายกตัวอย่างพูดแบบนี้ก็เหมือนกับเขาว่าเขาจะมีการ การฆ่าการทำลายทำให้เกิดความหวาดระแวงมีผลกระทบไปถึง ศูนย์เด็กเล็กของเราด้วย ผู้ปกครองที่มาร่วมวันนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นผู้ปกครองของศูนย์เด็กเล็ก ไม่ไม่ไม่อยากจะส่งลูกมาโรงเรียนกลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบหนองบัวลำพู
ทีนี้ที่ประชุมคณะกรรมการกลางท้องถิ่นจังหวัดขอนแก่นเนี่ยก่อนหน้านี้มีมติให้รองปลัดอบต.โคกศรีคนนี้ไปช่วยราชการที่อำเภอเมืองขอนแก่นแล้วนะคะ เพื่อลดสถานการณ์ความตึงเครียด อันนี้ก็คือว่ามีมติตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วค่ะ ส่วนการตรวจสอบข้อเท็จจริง และการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย ทางจังหวัดก็ได้มีการดำเนินการแล้วด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็จะทำให้เสร็จเนี่ยเร็วที่สุดนะคะ
ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้